ผม นี่ครับ ปิดแล้วครับ เครื่องปั๊มก็หยุดครับ สวิตช์ลงครับผม ครับ สิ้นสุดครับ การ ปั๊มน้ำครับผม ง่ายนิดเดียวครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้องเบิ่งเขาโอ้โคตรงามเลยครับ ต้นนี้ท่วมหัวครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว สวัสดีครับผมบ่าววีหนุ่มสกลคนอีสานครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา เบิ่งเป็ดครับพี่น้องเหมือนเดิมครับ นี่ครับพี่น้อง เป็ดครับพี่น้อง เป็ดบ่าววีครับ มื้อนี้สิมาเอา น้ำให้เป็ดครับพี่น้อง นี่ครับ ปั๊มน้ำครับพี่น้อง ปั๊มน้ำไอโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง นี่ครับปั๊มน้ำเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง นี่ครับ พลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้อง เดี๋ยวผม ต่อท่อกันครับ นี่ครับ วางท่อครับ ต่อไปนี่ครับ ครับพี่น้อง ท่อ เดี๋ยวครับ ผมหาท่อกันครับ ครับท่อน้ำ ครับพี่น้องสิปั๊มใส่โอ่งนี่ ขอต่อกันครับ นะครับต่อท่อแล้วเหรอครับผม นี่ครับ คราวนี้ก็ไปจุดที่สิ เปิดครับ เปิดปั๊มน้ำครับเปิดแผงโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง เพื่อทำการเปิดน้ำครับ ปั๊มน้ำขึ้นมาไว้ใส่ครับผม เป็นตา เฮ็ดไว้ใส่ได้ครับ พี่น้องนี่ แผงโซลาร์เซลล์นี่ครับเพราะว่าอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับ ไอ้ไฟฟ้าอาจจะยังบ่ถึงนะครับ เราก็มาใส่แผง พลังงานแสงอาทิตย์นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดนี่ครับพี่น้อง On off อ๋อ นี่ครับ ครับ ตัวเลขมันขึ้น 134 Power ครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าน้ำออกยังครับ นะครับพี่น้อง น้ำกำลังไหลครับพี่น้องครับ นี่ครับ มาแล้วครับ โอ้ ไหลแฮงอยู่ครับผม ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด บ่ต้องเสียค่าน้ำประปาครับ ครับผม เต็มแล้วครับ งานองค์นี้ โอ้ แฮงอยู่ครับพี่น้อง มีช่องฟรีครับ ผมปิดบ่หมดคือ ใส่ข้อต่อครับ นี่ครับพี่น้อง ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ครับ ไหลแฮงอยู่ด้วยครับ พลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้อง สุดยอด หม่องนี้ฮั่วครับพี่น้อง ครับพี่น้อง น้ำก็เต็มโอ่งสู่โอ่งแล้วครับผม ปิดแบบนี้ครับ เจาะบาดาลครับพี่น้อง เจาะทีเดียวคุ้มเลยครับ ไม่แดดออกจังสีครับ ปั๊มในมืดมือครับพี่น้อง ปั๊มน้ำในมืดมือครับ นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ ใช้ไฟธรรมชาติครับ ไฟธรรมชาติก็คือพลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้อง นะครับ โอเคครับ ปิดครับผม นะครับ ปิดแล้วครับ เครื่องปั๊มก็หยุดครับ สวิตช์ลงครับผม ครับ สิ้นสุดครับ การ ปั๊มน้ำครับผม ง่ายนิดเดียวครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง เบิ่งเขา โอ้ โคตรงามเลยครับ ต้นนี้ท่วมหัวครับพี่น้อง ปลาขอนบ่อยนี่ครับพี่น้อง บ่าววีสิพาเบิ่งปลาขอน โอ้ น้ำแห้งหมดแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาใส่กระลองกบอยู่ครับผม ดักกบครับ เขาล่มครับหม่องนี้ครับพี่น้อง เวลาเกี่ยวนี่ม่วนกุ๊บครับนี่ บ่ได้ไปใส่ครับนี่ นะครับผม บรรยากาศ มื้อนี้ก็จังซี่ครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้ นี่ครับ คอกเป็ดบ่าววีก็ได้ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็สิขยายอยู่ครับผม ให้มันใหญ่ขึ้น นี่ครับ บรรยากาศ เป็ดผมเกือแต่ละครับ มื้อเช้านี่ครับ ออกมาเกือเป็ดแล้วครับ แต่ว่า น้ำมันหมดครับ ก็ต้องออกมาปั๊มน้ำครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้องครับ บ่าววีก็จบคลิปนี้นะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่ง วิธีการปั๊มน้ำครับ ใช้แสงโซลาร์เซลล์จากพลังงานแสงอาทิตย์ครับพี่น้อง ปั๊มหมดมื้อก็บ่หมดนะครับ ก็ให้แสงสว่างมีตลอดครับผม น้ำนี่สิไหลแฮงเลยครับผม อันนี้ยังว่าไหลค่อยเลยครับนี่มื้อนี้ เพราะแดดมันบ่ค่อยแฮงปานใดครับ โอเคครับผม นี่ก็บ่าววีก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม จังใดก็กดไลค์กดติดตามให้บ่าววีเป็นกำลังใจให้บ่าววีทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ครับ สวัสดีครับ